สำหรับคลิปนี้ผมพาทุกคนมาดูวิธีการวางเบ็ดปลาตูหนากัน หรือว่าปลาสะเงะนั่นเอง ตามผมมาเลยครับ วันนี้ผมมาวางเบ็ดประมาณ 5 อันนะครับ อันแรกหมายอย่างสวยเลยนะครับ ก้อนหินใหญ่ ๆ ก็ธงตั้งเอาไว้ หรือวางเบ็ดตั้งเอาไว้เลย เบ็ดอันที่ 2 ผมก็ต้องลุยน้ำเลยนะครับ เย็นมากๆ หลังจากนั้นก็ต้องลุยน้ำเดินหาหมายไปเรื่อยๆนะครับ หมายไหนสวยก็เล็งเอาไว้ แล้วก็ทำการวางเบ็ดไว้เลยนะครับ ส่วนหมายนี้สวยมากๆนะครับ เป็นร่องน้ำลึก มีลุ้นครับ มีลุ้น อันนี้คือร่องน้ำที่บอกนะครับ สวยมากๆครับ หมายนี้สวยมากๆ มาต่อกับเบ็ดอันที่ 4 กันเลยนะครับ ผมเห็นต้นไม้นะครับ ยื่นออกมา ผมก็เลยทำการผูกกับต้นไม้เลยนะครับ หมายต่อไปหมายที่ 5 วางเบ็ดอันที่ 5 แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการผูกกับรากไม้ แล้วก็วางเบ็ดตั้งเอาไว้เลย ไปต่อกันหมายที่ 6 นะครับ มีไม้ไผ่ยื่นออกมา ผมก็เลยผูกกับไม้ไผ่เลยนะครับ หลังจากนั้นก็วางเบ็ดเอาไว้ เบ็ดไปติดกับโขดหินก็ต้องดำลงไปนะครับ กว่าจะได้แต่ละหมายนะครับ หนาวเลยครับ หนาวเลย คืนนี้มาลุ้นกันนะครับ